คือหัวใจสำคัญการเลี้ยงจิ้งหรีดคือความสะอาดแค่นั้นนี่รางน้ำต้องล้างทุกวัน รางน้ำนี่เหม็นไม่ได้เลยเราต้องล้างทุกวัน
ครับ
หมายถึงว่ารางไม้ไผ่นี่นะนี่เพราะถ้าปล่อยให้มันสกปรกปุ๊บเนี่ยมันจะติดตายอยู่แถวนี้ทันทีเลยเรารู้เลย แล้วก็ต้องมีผ้า ซับน้ำมาด้วยเพราะถ้าไม่ใส่เลยมันก็จะเข้าไปจมเนาะ
อืม
คือในหัวใจสำคัญเลยความสะอาดในอันดับหนึ่งเลยเลี้ยงจิ้งหรีดที่ผมเลี้ยงอยู่มีสองสายพันธุ์ แดงเวียดนามกับทองดำทองแดง
แล้วมันต่างกันยังไงพี่สองสายพันธุ์นี่
คือทองดำทองแดงอายุมันจะสั้นกว่า
แสดงว่าเลี้ยงได้เร็วกว่า
ครับมันจะอายุอายุมัน
สั้นกว่า
สั้นกว่า
กี่วันครับ
ตัวทองดำทองแดงนั้นอยู่สักสี่สิบวันครับ
เอ่อทองดำทองแดงนี่จะอยู่สี่สิบวัน
ครับผม
อีกสายพันธุ์หนึ่งซื้อยังเกาะ
อันนั้นแดงเวียดนามอยู่ที่สี่สิบห้าถึงห้าสิบวันตัวนั้น
ต่างกันหาหมื่นสิบหมื่นนึง
ครับ
แล้วตัวใดมันแสบกว่ากันพี่
พูดถึงความอร่อยเพราะว่าน่าจะเป็นแดงเวียดนามครับเพราะรสชาติมันจะเหมือนญี่ปุ่นนะเหมือนเหมือนที่ไปอยู่ในดินอ่ะเหมือนญี่ปุ่นสีเหลืองๆ
จะมันกว่าวะ
ครับมันจะมันกว่า
อืมครับ
ครับ
แต่ว่าราคาขายก็ซ้ำกันเนี่ยเนาะ
ราคาซ้ำกันครับ
เลี้ยงแบบนี้มาหกปีนี่ถามแน่พี่ รายได้ดีป่ะ
ก็ดูคันนั้นซื้อสดมา
ฮะ
<laughs> เนี่ยเจ็ดแสนกว่าเนี่ย
นี่ป่ะครับ
ครับซื้อมาเพิ่งต้นเดือนนี่เอง
เลี้ยงจิ้งหรีด
ขายนี่เจ็ดแสนห้านี่
สามารถออกรถป้ายแดงได้นี่ครับเงินสดพร้อมบ่พี่
ครับไฟแดง คนสด
ป๊าดเด้อครับเด้อพี่น้อง
เจ็ดแสนห้าแต่งแม็กมอนสเตอร์มาอย่างดีเลย <laughs> นี่แหละ
เออนะครับพี่น้องครับ น่าสนใจนะครับเนาะ
นี่นะขนาดไหนนะนี่ได้ได้นะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับมา เรียนรู้นะครับแล้วก็มาเบิ่ง วิธีการเลี้ยง จิ้งหรีดในบ่อปูนซีเมนต์นะครับเนาะซึ่งผมกับเพิ่ง เพิ่งเคยเห็นนะครับอตอนนี้นะครับผมอยู่บ้านนาละเวียนะครับตำบลนิคมพัฒนาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่พี่ยังครับ
ณัฐวุฒิวงขันครับ
ครับชื่อเล่นชื่อยังครับพี่
ชื่อพองครับผม
ฮะ
พี่พอง
พี่พอง
ครับผมพอง
เลี้ยงจิ้งหรีดแบบนี้มาดนแล้วครับนี่
เข้าปีที่หกเลยครับต่อปีนี้
เป็นไปเป็นมาจากใดครับจังไหนมาเลี้ยงในในบ่อซีเมนต์อย่างสี่ครับ
คือตอนแรกผมลองเลี้ยงกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดที่พับแบบนี้นะแต่มันก็ไม่ยั่งยืนนะครับผมประมาณสี่ห้าเดือนมันก็ผุพังไปแล้วก็สิ้นเปลืองอะนะและราคาตอนนี้ก็แพงพอสมควร
อืม
แผ่นละเกือบสองร้อยนะตัวนี้แล้วก็พับก็มันก็ยากพอสมควรอีกเวลาการพับ
ครับ
ครับก็เลยลองหันมาเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ดู ผลปรากฏว่าก็อย่างที่เห็นคือมันง่ายนะแล้วมันก็ยั่งยืนด้วย
ครับ
เราไม่ต้องเปลี่ยนท่อเลย อุปกรณ์การเลี้ยงก็ยังเหมือนเดิมกี่ปีก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
อาจจะไม่เปลี่ยนว่าก็เฉพาะตัวเทปใสที่กันลื่นแค่นั้น ครับตัวนี้แหละเวลามันจะสักๆมันใส่ได้แล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นมันก็ไม่ได้อะไรมากมายตัวนี้ คือเป็น ต้นทุนที่ถูกมากนะครับ
ครับ
ครับ
เลี้ยงในนั้นมาจากปีพี่เลี้ยงในในโฟมมาจากปี
ตัวนี้ลองดูสองปีกว่าครับตัวนี้
สองปี
ครับ
แล้วก็เข้าปีที่สามก็เริ่มมาเปลี่ยน
ครับ เริ่มมาเปลี่ยนเป็นบ่อซีเมนต์
ครับบัดที่นี่ความแตกต่างระหว่าง เลี้ยงในฟิวเจอร์บอร์ดครับ เลี้ยงในในบ่อปูนนะพี่
โอ้อันนี้ความแตกต่างมีเยอะครับหน้าหนาวก็คือช่วยได้เยอะมันจะอุ่น
อืม
ครับมันจะอุ่นกว่าคืออุณหภูมิตัวนี้มันจะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมเวลาร้อนมันจะเย็นนะนี่ปูนนี่
ครับ
แต่เวลาหนาวมันจะอุ่น แต่ตรงนั้นนี่ถ้าลมมาเนี่ยโอ้ไฟหมดเลยถ้าหนาวมานี่ไม่เหลือเลยถ้าเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะ
อืม
ใช่ มันจะไม่ออกมากินคือมันจะตายแห้งไปเลยเนี่ย
ครับ
ครับนี่คือข้อข้อดีข้อเด่นนะข้อข้อดีข้อเสียระหว่างฟิวเจอร์บอร์ดกับท่อซีเมนต์ คือตอนนี้ดีกว่าเยอะเลยผมว่า บริหารจัดการง่าย
ครับ
คือมันมันเล็กไงเรากวาดยังมันก็ได้กวาดขี้กวาดอะไรมาได้นะมันล้างอะไรมันก็ง่ายล้างรางน้ำล้างอะไรนะ
ครับ
ครับ
อืม
นี่คือข้อดีทั้งหมดเลย
แบบนั้นจะบ่มีแล้วได้เนาะครับเนาะ
ครับแบบนี้จะไม่มีแล้วครับผมคือรุ่นสุดท้ายแล้วหมดอันนี้ก็โละแล้ว
อ๋อจะมีแต่บ่อซีเมนต์ล้วนๆแล้วตอนนี้
ครับผมหมดสมัยล้วนๆเลย
ตอนนี้มีอยู่จักบ่อครับพี่
ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ น่าจะหกสิบหรือยังน่าจะไม่แน่ใจนะข้างในด้วย เอาเป็นว่าหกสิบก็แล้วกันหกสิบวอนะตอนนี้น่าจะหกสิบวอ
หกสิบบ่อนะ
ครับ
เพราะว่าบ่ได้บ่ได้มีแค่แค่ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเพราะว่าจะมี
ครับผมครับครับ มีอยู่ข้างในบ้านด้วย
มีอยู่ในบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูในบ้านจังหน่อยนะครับ
คือข้างในก็อยู่ด้วยกันเลยกินอยู่ด้วยกัน
อยู่ในอยู่ในบ้านนี่จักบ่อพี่
สิบหกบ่อ
อยู่ในบ้านนี่สิบหกบ่อ
ครับ และอีกอย่างข้างในบ้านก็คือดีไปอย่างในหน้าหนาว นี่ถ้าหนาวไปไม่นี่ในบ้านยิ่งยิ่งยิ่งดีทีนี้อุณหภูมิได้นี่ เพราะจิ้งหรีดมัน
อืม
อากาศนี่สำคัญมากถ้าหนาวเลยนะโอ้จบหมด
ครับ
นี่สำคัญตรงนี้เลยใครที่ผ่านหน้าหนาวไปได้คือเก่งมากจิ้งหรีดนี่
อืม
ถ้าผ่านช่วงหนาวไปได้เนี่ย
ครับ
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ขายดีที่สุดช่วงหน้าหนาวคือมันไม่มีอะไรที่อื่นไง
ครับ
คือทำไม่ได้แล้ว นี่ใครถ้าใครทำได้ช่วงนี้นะคือโอ้
พี่การเลี้ยงจิ้งหรีดแบบนี้ปัญหาที่ที่เจอหลายที่สุดนี่คืออหย่างครับพี่
ปัญหาที่เจอเยอะที่สุดก็คือปัญหาพวกมด
มด
ครับ มดจิ้งจกสำคัญที่สุด
มด จิ้งจก
ครับ
อันนี้คือศัตรูหลักๆของมันเลย
ครับศัตรูหลักๆเลยมดแล้วมันไต่มาเราจะไม่รู้ตัวเลยคือเห็นอีกทีก็คือมันเข้าไปข้างในเต็มหมดแล้ว คือเข้าไปแล้วก็จบเลยท่อนั้นเอาไม่ได้แล้ว มันกัดตายหมดเลยถ้าเข้าไปนะ
อืมแล้วเขามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรพี่
คือ คือคือเราเลี้ยงนานเราสังเกตดูเลยถ้ามันเป็นทางมันมาปั๊บเราก็เอาชอล์กขีดกั้นมาเลยนั่นก็คือจบคือถ้าเลี้ยงเนี่ยเรารู้มันมาเนาะ
แบบนี้เนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ
อันนี้คือการการมด
ใช่ใช่
การจิ้งจกได้บ่ด้วยพี่
อันนี้อันนี้ไม่ได้จิ้งจกไม่มียากันได้
เราจิ้งจกนี่ก็คือคุ้มไหมสิได้เนาะ
ครับครับ
ว่าที่คุ้มนี่คือการจิ้งจก
ไม่การจิ้งจกหนึ่งที่สองคือถ้ามันอยากไข่ปุ๊บมันจะบินเหมือนกันจิ้งหรีดนะ
โอ้บินได้ด้วย
คือมัน ค่ะช่วงมันจะเป็นสัตว์นะคือมันมันจะไข่มันก็จะบินมาเกาะแถวนี้กลางคืนนะ
อืม
นั่นอันนั้นก็กันได้เหมือนกัน
ครับ
คือของผมมันบินแต่ที่อื่นเขาบอกไม่บินคือมันเกี่ยวกับที่มันแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงนะบอกผมไม่แน่ใจนะแต่เดี๋ยวนี้เราเรียกแข็งแรงมากคือพวกเบ็ดมานี่คือจะติดใจมากนะ
ครับ
คือเขาบอกอยู่ได้เป็นเดือนนะไว้ในถังสีนี่ขอให้มีอะไรกินบ้างพวกใบมันใบอะไรนี่นะ
ครับ
แต่ที่อื่นเอาไปแค่เทใส่ครุมันก็ตายแล้ว นี่เลยข้อคือข้อคือข้อแบบข้อเด่นของของเราอะนะที่เขามั่นใจมาคือมันทนด้วยไง
อืม ครับ
พวกเซียนเวทก็ชอบมากอย่างนี้
โอ้อันนี้คือ เซียนเบ็ดมาซื้อนำบ่ครับเนี่ย
โอ้เซียนเบ็ดเยอะตรงนี้ไม่ต้องไปทอดแล้วเซียนเบ็ดอย่างเดียว
อ๋อเขาซื้อไปตกปลา
ครับซื้อไปใส่เบ็ด
อันนี้พี่ขายจังใดคันขายให้
ตอนนี้ก็ขีดละยี่สิบบาทครับ
ขีดละยี่สิบ
ครับ
ขีดละยี่สิบก็โลละ
สองร้อย
สองร้อย
ครับ
อ๋อ
มาทุกวันนี้วันนี้ก็มาหลายเจ้าแล้วตั้งแต่เช้า
แบบแบบสดๆจังซี่เลยแม่นบ่ครับ
ครับสดอย่างที่เลยนี่
อืม
แล้วของเราคือเขาบอกมันทนกว่าที่อื่นด้วยไง
ครับ
เราเลี้ยงแบบสะอาดนะนะ ที่อื่นไปก็บอกแค่ใส่ถังไปมันก็ตายช็อกตายแล้วก็บอก
ปกติพี่เลี้ยงขันขายนี่ขายอยู่สองแบบแม่นบ่ครับก็คือขายสดให้เซียนเบ็ด
ครับ ครับผม
แล้วก็
แล้วก็ทอดขาย
แล้วก็ทอดขายด้วย
ครับทอดขายตามตลาดนัด
อ๋อ
ครับคือช่วงนั้นคือช่วงที่เยอะมากคือเราระบายออกไม่ทันก็มีการทอดบ้างอย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าณวันนี้เนี่ยคือไม่ต้องทอดแล้วเพราะเซียนเบ็ดมาถึงบ้านทุกวัน แค่จะมีไม่พอให้ขายให้เขานะ
แล้วแบบนึ่งขายมีไหมพี่
นึ่งก็มีครับมีนึ่งมีทั้งนึ่งมีทั้งทอด
แล้วถ้านึ่งขายนี่เราขายยังไงครับ
ขายเหมือนกันครับผมโลละสองร้อยหมด
โลละสองร้อย
ครับ
นึ่งก็สองร้อยสดก็สองร้อย
ครับผมทอดก็สองร้อยเหมือนกันหมายถึงว่าเป็นการทอดให้เขาไปดูอย่างนั้นเป็นการ
ทอดก็สองร้อยเหมือนกัน
ครับสองร้อยเหมือนกันครับ
อืม แนะนำวิธีการเลี้ยงคร่าวๆเนี่ยได้บ่ครับ
อ่ะได้ครับผม
ครับผม
แต่ก็ต้องมีโรงเรือนแบบลักษณะนี้เนาะเออแล้วก็ต้องลาดพื้นปูนสักหน่อยนึง ครับ
แบบนี้นะครับเนาะ
ครับแล้วเราก็ถ้าอยากประหยัดก็ซื้อท่อเปลือยมาเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มาวางแล้วก็ใช้การยาแค่ยาแนวแค่ตูดท่อนิดๆหน่อยๆแค่นั้นอย่าให้มันออกได้นะ
ยังไงพี่
ยาข้างในแบบนี้นะยาแบบนี้นะ
ใส่ใส่พี่เบิ่งนะ
ครับ แต่จะยาขอบขาวนี่จะไม่ทำให้มันมีรูนะ
เอาเอาอะไรยาพี่
เอาปูนก็ได้เอายาแนวก็ได้แล้วแต่เราเอาปูนก็ได้
อืม ครับโอ้ขันเฮ้า ตอนนี้ก็ห้อยบอตัวนี้
ครับผมนี่คืองัดออกมาคือเอาที่
อ๋อแสดงว่าใหญ่ได้
ครับครับโอ้ยง่ายมากเพราะเราก็ยาข้างในนิดเดียว
อืม
แล้วก็เอามีดงัดแงะมันก็ขึ้นมาแล้ว
คือเขาสามารถฉาบปูนจังซี่แล้วก็ซื้อบอบอนี่เขาแล้วแต่สิอ่าแล้วแต่มักเลยนะครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าผมเห็นมีหลายขนาด
ตัวนี้ตัวนี้ขนาดร้อยยี่สิบเซนติเมตรนี่พระเทนศูนย์กลางนะ
ครับ
ตัวนี้ขนาดร้อยตัวนี้ร้อยเซนติเมตร
ตัวนี้ตกประมาณจักบาทพี่
ตัวนี้ร้อยยี่สิบ
ทอทอรุ่นนี้ประมาณประมาณจักบาทครับ
ตัวนี้ผมซื้อมาน่าจะน่าจะสามร้อยกว่าบาทนะท็อปเลยนะ
ครับ
ครับมันมีตูดต้องมายาตูดเอาเอง
อืม อ๋อถ้าเวลาซื้อเนี่ยให้เป็นท่อเปลือยด้วย
ครับคือมันมันมันง่ายต่อการบริหารจัดการเวลาถ้าเราย้ายเดี๋ยวถ้าเป็นท่อตูดเนี่ยอู้ยกไม่ได้หรอกนี่นี่ไม่มีท่อตูดนี่
ครับ ครับ
คือท่อที่ผมเลี้ยงปลาแล้วไม่ได้เลี้ยงที่ยกมาเนี่ยมันจะเป็นท่อตูดตอนนี้เนี่ยฉันหนักมาก
อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้ท่อตูดนะครับ
ครับเนี่ยท่อท่อเรามีตูดมาด้วยตัวนี้
อันนี้จัดการยาก
ใช่
แล้วก็หนักด้วย
เรายก โอ้หนักยกสองคนไม่ขึ้นหรอกตัวนี้
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยยกคนเดียวได้พวกนี้
ครับ
คือเรางัดเราก็ยกได้แล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายคือเวลาถ้าเราพูดถึงว่าถ้าเลิกเลี้ยงอะไรมันบริหารจัดการง่ายไงงัดขึ้นมันก็ออกได้แล้ว
อืมเอาสื่อทอมา
ครับ
ตัวนี้เอาตัวนี้รุ่นรุ่นหน่อยสุดบ่พี่
ครับตัวนี้รุ่นร้อย
จักบาทพี่ตัวนี้
ตัวนี้น่าจะ สองร้อยเจ็ดสิบหรือเท่าไหร่ผมน่าจะราวๆนี้แหละ
สองร้อยเจ็ดสิบ
ครับท็อปเลยนะ
เนาะ ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามาตั้งเสร็จแล้วก็ย่า
ครับแล้วก็ยาแนว
เอาอีหยังย่าพี่
เอาปูนก็ได้หรือเอายาแนวก็ได้ยาแนวที่เขาที่เขาปูกระเบื้องนะ
ครับก็ยายาเลาะๆขอบ
ครับ ครับยาอย่าให้มันมีรูออกตรงนี้นะนี่นี่
อืมครับ
ยายา ถ้าเราวางปุ๊บมันจะมีรูข้างๆใช่ไหมล่ะเราก็ยาแถวนี้
ครับ เพราะว่ายายาน้อยๆมันสามารถเคลื่อนย้ายได้เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับครับครับ
ครับ
คือยานิดเดียวพอนะให้อย่าให้มันออกได้แค่นั้น
โอเคพี่
กะว่าไม่ไม่ต้องมีรูไม่ให้มีรูอ่ะ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นที่จะได้ต่อพี่
หลังจากนั้นเราก็หาเทปใสมาปิดนี่ ปิดกั้นกันลื่นนะไม่ให้มันขึ้น เวลาเราเอาจิ้งหรีดลงมันจะได้ขึ้นไม่ได้นี่เห็นไหม
เทปไซก็ได้
เทปใส
เทปคุณยังสิก็ได้
ครับเทปขุนก็ได้เทปใสก็ได้ขอให้เป็นเทปลื่นนี่
ครับ
ครับ
อืมติดสั้นเดียววะหรือสองสั้น
ครับชั้นเดียวก็ได้คือใหม่ๆชั้นเดียวก็ได้แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ปิดทับขนาดนี้อีกก็ได้
อ๋อคือแบบให้หนาๆประมาณนี้ได้ยิ่งดีเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับอันหนาไว้ครับครับครับแต่ถ้าหนามากมันก็ คือมันก็เป็นพื้นที่ที่จิ้งหรีดมาเกาะอีกอย่างว่าเลยถ้ามันหนามากมันก็มันก็เกาะอยู่นี่แถวนี้หมดเนาะมันก็ได้ที่อาศัยของมันเนาะนี่
ครับ
เออ
อืมเพื่อเพื่อบ่ให้มันไต่ขึ้นเนาะพี่เนาะ
แต่ปิด ครับผมครับครับ
หลังจากนั้นที่จะได้ต่อพี่
หลังจากนั้นเราก็หา จิ้งหรีดมาวางได้เลยไข่จิ้งหรีดนะครับถ้าเราได้พันธุ์มาเราเอาไข่มาวางเลย
ถ้าเรา
สักแปดวันมันก็จะฟักออกมาแค่นั้น
แล้วเราจะไปหาพันธุ์จากไหนพี่
ไข่ก็อันนั้นแล้วแต่แหล่งนะบางคนก็ไปสั่งมาจากออนไลน์เยอะๆเนาะฟาร์มเนาะเขาไม่ขายกันเยอะๆถาดละห้าสิบบาทนะ
อืม เอาของพี่ว่าได้ขายป่ะครับ
ของผมไม่ได้ขายครับ
เพราะว่า
เพราะมันไม่ทันเลยตอนนี้คือ
เพราะว่าบ่บ่ทันอ๋อไข่จิ้งหรีดเขาสิขายกันอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ครับผม ครับ ที่เราเห็นใน YouTube ก็ ถาดละห้าสิบบาทครับ
ถาดละห้าสิบบาท
ครับถาดเล็กๆนะเป็นนั่นก็ใหญ่กว่าถ้วยนั้นน้อยหนึ่ง
บ่อนี่ใส่จักถาดครับ
ตัวนี้ของผมจะใส่ถาดเดียวครับของผมมันเป็นถาดใหญ่เนาะเดี๋ยวจะให้ดูถาด คือมันก็แล้วแต่แม่มันจะขึ้นไข่เยอะขึ้นน้อยขนาดไหนนะ ถ้าถ้าแม่มันหนาขึ้นเยอะมันก็ได้ไข่เยอะนี่นี่ตัวนี้
ครับ
ครับ
อืม
นี่ของผมจะใช้ถาดขนาดนี้ นี่ครับ
อืม
แล้วก็ใส่ถาดเดียว
ครับ
ต่อบอนะ
ถาดถาดนี่ห้าสิบบาท
ครับไม่ไม่ของผมนี่มันถ้าขายก็ร้อยห้าสิบมันจะใหญ่ไง
อ๋อแต่ของเขาที่ขายกันจะถาดเล็กๆห้าสิบบาท
ครับ ครับเล็กๆแค่นั้นเป็นถ้วยเล็กๆครับ
แต่ถ้าพี่ขายถาดขนาดนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับร้อยห้าสิบบาท ครับ
อืมครับกะอ่ะบอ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 ซ้ำนี่ใส่ประมาณถาดนี้เลยป่ะครับ
ตัวนี้ใส่ถาดเดียวครับใส่ถาดเดียวนี่ใส่แค่นี้
ใส่ห้าสิบบาทก็ได้ได้เนาะครับเท่าสีใส่
ครับห้าสิบบาทก็ได้ถ้าใส่ห้าสิบบาท
อืม
แล้วมันถ้าถ้าใส่น้อยมันก็ดีไปอย่างตรงที่มันไม่ไม่หนามากแล้วมันก็จะตัวใหญ่นะ
ครับ
ครับคือมันไม่แย่งกันกินนะพื้นที่มันเหลือเยอะ
อ๋อ ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเดี๋ยวพี่ให้จะได้ต่อครับ
หลังจากนั้นก็ แปดถึงสิบวัน
ครับ
มันก็จะ ฟักออกมา ครับมันเป็นช่วงเป็นหน้าด้วยถ้าเป็นหน้าหนาวก็อาจจะครึ่งเดือนหรือก็ไม่ฟักเลยก็มี คือมันจะ
คือเขาจะออกมาเองเลย
ครับมันจะออกมาเอง
แล้วจังใดต่อพี่
แล้วเราก็เอารังไข่มาวางที่นี่
ครับ
ครับมาเรียงไว้นะเดี๋ยวให้มันอาศัยให้มันเกาะนะ
ครับ
ครับ รังไข่ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีเพราะถ้าใส่น้อยเวลามันลอกคราบมันก็จะกัดกินนั่นเองอีกมันไม่มีที่หลบภัยนะ
อืม
ครับเพราะ
แต่ถ้าถ้าขนาดนี้ถือว่าเยอะหรือน้อยพี่
ขนาดนี้ก็พอดีครับผม
กำลังพอดีเนาะ
ครับเพราะถ้าเราใส่เยอะแล้วเวลาเรากวาดขี้มันก็ยากอีกใช่ไหมล่ะเราต้องย้ายอันนี้ออก คือถ้าไม่กวาดเลยมันก็สกปรกอีกใช่ไหมล่ะมันก็ไม่สะอาดใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับคือถ้าใส่เยอะเกินเวลาเรากวาดขี้มันก็ยากนี่ขนาดนี้กำลังพอดีรอบแรกนะนี่รอบแรกครับ
ครับ อืม
พอเรากวาดรอบสองเราก็เพิ่มมันไปอีกแต่ว่ามันโตแล้วมันก็อยากได้พื้นที่เพิ่มใช่ไหมล่ะเลยครับมันก็เราก็ต้องเพิ่มไปอีก
ครับ ครับ
ครับ
อ่าหลังจากแปดวันฟักแล้วยังไงต่อพี่
นี่แหละ โอ้เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนาะโอ้ถึงวางรังไข่เนาะ
ครับ
ครับ วางรังไข่เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจน วัยรุ่นสักประมาณเท่าแมงวันเนาะเราก็กวาดครั้งแรกกวาดขี้ครั้งแรก
เท่าแมงวันมันกี่วันพี่มันจะถึงจะเท่าแมงวัน
ครับเท่าไหร่ ตัวนั้นน่าจะสักประมาณครึ่งเดือน
เท่าแมงวันนี่คือขนาดนี้ไหม
เออตัวนี้เล็กไป ตัวนี้เล็ก
อ๋อต้องใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
มีรุ่นเท่าแมงวันให้ดูไหมครับ
โอ้นี่ไงที่ผมกวาดไปเมื่อวานนี่อันนี้กำลังจะกวาดนี่นี่รุ่นนี้
โอ้รุ่นนี้เนาะพี่เนาะ
ครับครับนี่ตัวนี้นี่พวกนี้ก็กวาดได้เลยตัวนี้
กี่วันนะพี่จะได้ประมาณนี้
ตัวนี้น่าจะครึ่งเดือนครับประมาณสิบห้าวัน
อันนี้สิบห้าวันอันนั้นกี่วันพี่
ครับ ตัวนั้นอาทิตย์หนึ่ง
มีนะครับอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ตัวนั้นอาทิตย์หนึ่ง
นะครับฟักแปดวันได้อาทิตย์หนึ่งก็จะตัว
ครับ
ตัวซ้ำหนีนะครับเด้อ
ครับครับครับ
อ่าบัตรที่นี่สิบห้ามื้อ
สิบห้ามื้อนี่ในขนาดนี้เราก็กวาดขี้รอบแรก
สิบห้ามื้อกับซ้ำหนีนะครับซ้ำแมงวัน
ครับ ครับ
กวาดขี้กวาดยังไง
ครับกวาดขี้แล้วก็ โดยการย้ายรังไข่มาฟังจุดนี้มั่งนี่ ย้ายแบบนี้เออแล้วก็แล้วก็กวาดทางนี้เออพอกวาดทางนี้เสร็จแล้วก็ย้ายอันนี้มาไว้ที่เดิมอย่างนี้ คือแบบวิธีง่ายๆที่สุดนะ
กวาดทำไมพี่
คือไม่กวาดมันก็สกปรกเนาะไม่ใช่เรียนก็เป็นโรคนี่แหละข้อสำคัญความสะอาดแต่ฟาร์มอื่นเขาไม่ได้กวาดแล้วก็ไว้จนทับถมขนาดนี้
อืม
เห็นไหมสุดท้ายมันก็มีปัญหามาเยอะๆใช่ไหมล่ะใช่
อืม ครับ อืม
แต่นี้ถ้าได้กวาดได้ตามที่เรา วางแผนไว้คือสามรอบต่อสามครั้งต่อรอบอย่างนี้นะอู้ดีมากสะอาด
ก็คือมันพยายามมันดู
ครับ
แบบนี้นี่แบบนี้นี่ก็ถือว่าควรกวาดหรือยังพี่
โอ้ตัวนี้มันคือมันโตเต็มที่เราไม่ต้องกวาดแล้วตัวนี้
อ๋อไม่ไม่แต่พูดถึงว่าถ้ามันมันมันขนาดนี้นี่นะ
ครับ โอ้ตัวนี้สมควรกวาดแล้วนี่ครับครับ
อ่าถ้าอย่างนี้สมควรกวาดออกเนาะ
ครับครับครับเพราะการให้อาหารเราต้องโรยอย่างนี้ตรงไหนถ้าคุณไม่สะอาดก็สกปรกใช่ไหมล่ะ
อ๋อ ครับ
อาหารเราก็ต้องโรยไปแบบนี้
ครับ
ครับ
อ้าวบัดที่นี่จังได้ต่อพี่สิบ
เออเมื่อกี้กวาดเลยนะ
สิบห้ามือกวาด
อืมใช่
ครับผม
พอเรากวาดสิบห้ามือสิบห้ามือเสร็จแล้วเราก็ต้องเพิ่มรังไข่ทีนี้ เพิ่มมันเยอะขึ้นเนาะเพราะว่า มันก็ต้องการพื้นที่อยู่เยอะเพราะมันตัวโตขึ้นเนาะครับ
ครับ อ๋อก็คือเพิ่ม
ครับพอมันได้สักขนาดนี้
อืม ครับ
ไหน ตัวที่ผมกวาดเมื่อวานตัวก่อนที่จะออกปีก ตัวนี้นี่ตัวนี้ นี่ผมได้ขนาดนี้นี่ กวาดรอบที่สาม
ครับ
รอบสุดท้าย กวาดปุ๊บเช้ามามันจะออกปีกแล้วตัวนี้ นี่เริ่มจะออกแล้ว นี่ตัวนี้นี่ตัวนี้
อืม
นี่กวาดครั้งที่สามมันตัวมันจะขนาดนี้
ครับ อ๋อนี่กวาดครั้งที่สาม
อืม ครับคือมาตัวเต็มที่แล้วพร้อมจะมีปีกแล้ว
รุ่นนี้รุ่นนี้กี่วันแล้วนี่พี่
ตัวนี้น่าจะน่าจะสักสามสิบวันนะตัวนี้ครับผมเดือนกว่าแล้ว
สามสิบวันแล้วเนาะ อ๋อ
อีกสิบวันมันก็เต็มที่แล้วมีปีกครบ
ครับ
ครับ
สามสิบวันสี่สิบอีกสิบห้าวันก็ได้จับแล้วดิพี่
ครับครับครับตัวนี้สิบห้าไม่ได้จับแล้ว
อืม ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็แล้วแต่เราจะสะดวกถ้ามันมีเวลาก็กวาดเพิ่มก็ได้มันก็แล้วแต่เรานะแล้วแต่ความขยันของเราด้วย
ครับ ครับ
ครับข้อนี้สำคัญมาก
เออเอาแล้วอาหารล่ะพี่เราเอาอะไรให้มันกินอ่ะ
อาหารจะเป็นอาหารสำเร็จรูปกับรำอ่อนผสมกัน
เป็นยังไงพี่อาหารสำเร็จรูป
เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงครับ
ครับ
นี่อาหารที่ใช้อยู่ณตอนนี้คือแบบนี้ คือใช้สูตรนี้จนจบเลยตั้งแต่เล็กจนโตนะสูตรนี้สูตรเดียว
อืมนี่นะครับ
ครับ ครับ
เอราวัณ
ครับเอราวัณจีหนึ่ง จริงๆแล้วมันก็มีทุกสูตรทั้ง จี หนึ่ง จี สอง ทั้งตัววัยรุ่นตัวโตแต่ว่าเราใช้ตัวนี้มันสะดวกไงเราเราเอาตัวรำอ่อนช่วย
ครับ ครับ
มันจะประหยัดได้เยอะ
ครับ
ครับเพราะว่าตัวนั้นถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะไม่กินเลยใช่ไหมเพราะว่าถ้าถ้าเอาตัวตัวตัวใหญ่ไม่กินมันจะไม่ค่อยกินแล้วตัวนี้
ครับ อืม
มันจะชะงักอะนะ
ครับ
ครับสุดท้ายเราเอาสูตรนี้สูตรเดียวไปเลยแล้วก็ผสมรำอ่อนเพิ่มเอา
อืม
นี่แหละคือสูตรประหยัดของเรา
ครับ
ครับ
ก็ผสมผสมยังไงพี่สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งบ่
รำอ่อน ถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยก็หนึ่งต่อหนึ่งแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วก็สามต่อหนึ่งไปเลยรำอ่อนสามถ้วย
วัยรุ่นคือสิบห้าวันนั่นบ่พี่
ครับผมครับครับเริ่มเลยเริ่มใส่
สิบห้าวันนี้ถือว่าเข้าวัยรุ่นแล้ว
ถือว่าวัยรุ่นแล้ว
แล้วตอนมันเด็กๆเลยนะพี่เอาอะไรให้มันกิน
เด็กๆก็สนถ้ามันแรกเกิดแล้วก็ตัวนี้อย่างเดียวเลยตัวนี้
ตัวนี้อย่างเดียวอ๋อในในช่วงสิบห้าวันนี่คือใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลย
ครับถึงอาทิตย์หนึ่ง ครับ ครับครับตัวอย่างเดียว
พอพอหลังสิบห้าวันไปแล้วก็มาใช้ตัวไอ้เจ้าตัวนี้ผสมกับลำอ่อน
ครับ ตัวรำอ่อน คือตอนแรกก็เอา
ผสมสัดส่วนยังไงพี่
หลังจากสิบห้าจนสิบห้าวันแล้วก็ผสมหนึ่งต่อหนึ่ง
หลังสิบห้าวันแล้วหนึ่งต่อหนึ่งครับ
รำอ่อนหนึ่งครับ รำรำรำอ่อนหนึ่งถ้วยแล้วก็อาหารกระดิษหนึ่งถ้วย
ครับ
ครับ
แล้วถ้าโตขึ้นมาอีกนิดนึง
ตัวนิดหนึ่งแล้วก็ผสมอีกสองต่อหนึ่งทีนี้ครับ
เอาลำสอง
ครับรำสองอันนี้หนึ่งครับเพราะมัน
เอานี่หนึ่ง ก็จะอยู่ โตอีกนิดนึงของพี่นี่คือช่วงกี่วันพี่
คือประมาณสักสิบวันนะอ่ะถือว่าสิบวัน
สิบวันอ๋อ
ครับ แล้วพอหลัง
เดี๋ยวนะสิบสิบสิบวันหมายถึงว่าสิบห้า
แล้วก็ยี่สิบห้าครับครับเออช่วงนั้นพอดี
ยี่สิบห้าวันนะดิ อ่าอีกอีกอีกสิบวัน
ครับครับ
ก็จะช่วงระยะเวลายี่สิบห้าวันนะครับเราก็จะมา
ครับต่อไปก็
มาเพิ่มตัวตัวตัวลำเข้าไป
ครับครับ
อ๋อครับ
แล้วก็พอขึ้นสามสิบวันปุ๊บนี่เราก็
ครับ
สามต่อหนึ่งเลยทีนี้คือมันโตเต็มที่แล้ว
ครับ อืม
รำอ่อนสามถ้วยอาหารถ้วยหนึ่งครับ
ครับ อืม
แล้วก็เอาสูตรนี้ไปเลยทีนี้มันโตแล้วครับ
ครับ อืม
มันจะเป็นลักษณะนี้
ครับ
อาหารคือไม่ต้องเปลี่ยนเราเอาสูตรเดียวนี่เลยเพราะมันสะดวกแล้วก็มันประหยัด
ครับ อืม
เพราะถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บมันจะชะงักทันทีมันมันก็หมูนะเวลาเราเปลี่ยนอาหารมันจะชะงักลักษณะนั้น
อืม ครับ
ครับครับ
โอ้
ก็คือดีสุดก็เลยเอาสูตรเดียวไปเลยอย่างนี้ครับครับ
ครับ แค่นี้เองใช่ไหมพี่
ครับแค่นี้เอง
อืม อันนี้อันนี้แม่บ้านนะครับเนาะ
ครับนี่ไม่ว่า
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ <laughs> ชื่ออย่างนะครับ
เอมออนค่ะ
ชื่อเอ็มออนครับครับ
พี่เอมออนอันนี้คือแผนกการตลาดใช่ไหมครับเนี่ย
ครับครับการตลาดครับ
ใช่ ตลาดค่ะ
ครับ
อันนี้ไปขายใส่ครับพี่
ขายตามตลาดนัด แล้วก็ตามหมู่บ้าน
อืม ไปซุ้มมือป่ะพี่นี่
ไปทุกวันจ้ะ
บอก
จ้ะ
ตอนที่มันเยอะเกินที่เราจะระบายเอาได้นะ
เวลา ช่วงไหนเยอะช่วงหน้าร้อนมันจะเยอะแล้วก็ออกทุกวัน
เออ อืม
อืม
แต่จนนี้เซียนเป็ดมาหาเยอะ
มีทุกวันเลยอ่ะ
ห้าสิบบ่อนี่สามารถที่ได้เฮ้าเอ่อ
ขายซุมือได้ทุกมือ
ได้ขายซุ้มมือ
ได้ขายซุมื้อได้ขายทุกวัน
แม่นค่ะ
อืมและที่สำคัญเด้อครับเด้อ ผุ่นเด้อครับเด้อสามารถออกรถป้ายแดงเอ่อเงินสดได้
ครับ
นะครับโอ้สุดยอดดีๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่ต่ออีกจังหน่อย
ครับ
ขี่มันเสียไปเห็ดเอียง
ตอนนี้ก็ขายอยู่ครับตอนนี้ครับ
เอาขี่ก็ขายได้ป่ะพี่
ขายขายครับขาย
ว่า
มูลจิ้งหรีดเนี่ยคือปุ๋ย ชั้นเลิศเลย
บ่
แม่นค่ะใส่เข่างามใส่เข่าก็งาม
พี่ขายจังไดเอามาให้ผมเบิ่งเนี่ย บ่
ใส่หยังก็งามใส่ผุหมากรากไม้นี่งามเป็นหน่วยดก
พี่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 มีให้เบิ่งเป็นตัวอย่างบ่
นี่อยู่จ้ะนี่อยู่กระสอบหนึ่งนี่
จิ้งหรีดมาอยู่โรง
ผมมาคืออยากซื้อแท้
อยู่กระสอบหนึ่งก็เยอะ
โอ้ตอนนี้ตอน
ใส่หยังก็งามเลยแม่นบ่
ตอนนี้ตอนตอนนี้เพิ่งกวาดใหม่ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะอุดอุดหนุนนะครับไปทดลองใส่เบิ่ง
ตัวนี้เพิ่งกวาดใหม่ นี่แบบนี้แหละมีแต่
อันนี้ก็เป็นหัวเชื้อได้หมักต่อได้เลยนะ
เนี่ยมีแต่แมงนี่มันเป็นแบบนี้แหละเนี่ย เนี่ย
อันนี้คือมูล
ใช่
ใช่มูลจิ้งหรีด
มันก็หัวอาหารดีๆตัวนี้เนาะ
นี่
มันจะมีมีมันจะมี มันจะมีลำอ่อน
รำอ่อน มีขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวมี
อืม
มูลจิ้งหรีด
เออ
อืม
มีมีอะไรอีก
มันก็มีเศษพวกเศษไอ้ผลไม้อะไรเนี่ยแหละ
มีเศษหญ้าก็มั่งเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
ครับ
แบบนี้แหละ
ใส่แล้วพี่แบบ แบบนี้พี่ขายอย่างไรเอาแบบนี้ก่อน
แบบนี้ป่ะ
ตัวนี้
แบบนี้พี่ขายอย่างไร
กระสอบละร้อย
นี่พอเข้ากระสอบละร้อย
หนักยี่สิบโลครับยี่สิบโล
ก็เป็นห้ำเนาะ
ครับ
ห้ำผสมกับอิหยังก็
กับขุยมะพร้าว
กับ
ขุยมะพร้าวกับรำอ่อน
เออ
กับขุยมะพร้าวกับหัวอาหารน่ะ
กับ
ครับ
หัวอาหารแมน
แล้วมันก็เป็น สูตรที่ใช้สำหรับปุ๋ยหมักพอดีคือรำอ่อนนี่เราขาดไม่ได้เลยเวลาจะหมักปุ๋ยนะตัวนี้มันสำคัญเลย
ครับ อืม
ก็คือมันเป็นสูตรผสมของมันเลยนะถ้าหมักแล้วมันได้เลยทันทีนะเอากากน้ำตาลไปผสมแล้วก็มันก็จะ
อืม
คือไม่ต้องผสมอะไรเพิ่มเติมเลยอ่ะ
ครับ
นอกจากเราจะได้เยอะเอาเกล็ดมาผสมอีกเออนั้นว่าไปอย่างนึงเออถ้าเราได้เยอะๆนะเราเอาเกล็ดมาผสมอีกแต่อันนี้เป็นหัวเชื้อ
ครับ อ่า ครับ อืม
นั่นลักษณะนี้
ครับ
ครับ
โอเคพี่มาทั้งนี้นะครับ จะสรุปโดยคร่าวๆนะครับเนาะก็คือ บอนี่นะครับ สิใส่ต้นทุนอยู่ประมาณบอนี่สามร้อย แม่นบ่พี่ที่บอกเมื่อกี้จักร้อยจักร้อยก็บอ
ตัวนี้ น่าจะสองร้อยสี่สิบโอ้สองร้อยสามร้อยว่ะโอ้สองร้อยสี่สิบตัวนี้ บ่อ
ตีไป
บ่อขนาดร้อยเซนติเมตรพัด
ตีไปเลขกลมๆนะครับสองร้อยห้าสิบ
ครับ
เนาะแล้วก็จะมีไอตัวอะไรนะ
มันจะมี
ไข่ไข่จิ้งหรีด
ครับไข่จิ้งหรีด
ถ้าเป็นถาดเล็กห้าสิบบาท
ครับ
เนาะแต่ถ้าเป็นถาดใหญ่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
เอาเอา เริ่มต้นนะครับลองจากถาดเล็กก่อนห้าสิบบาท
ครับ
ก็จะเป็นสามร้อยละ
ครับ
เนาะแล้วไปที่นี่ก็
ครับ
มีอย่างอีก
ก็มีพวกที่แบบ
นี่จานใหญ่
เทปสายอันนี้ก็ต้นทุนก็คือน้อยมากนะม้วนหนึ่งเนี่ยได้เกือบ
ครับ
สามสิบสี่สิบบอตัวนี้
อ่ะ
เทปใสนะ
ครับผม
ครับ
คร่าวๆอยู่ที่สามร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้นะครับต้นทุนต่อบอแต่ว่าบอนี่มันซื้อมาแล้วมันใส่ได้ตลอด
ครับครับ ครับใส่ได้ตลอด
นะครับเนาะไข่จิ้งหรีดนี่ก็เฮาสามารถขยายเองได้
ครับ ขยายเองได้
นะครับเนาะแต่ว่าพี่เพิ่นบ่มีบ่มีขาย
ครับ
<laughs> เพราะว่าบ่พอเนาะ
ครับ
อ่าก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
แล้วอ่า รอบนึงรอบนึงเนี่ยบ่อนึงเฮาสิขายได้ประมาณเท่าใดพี่
บ่อนึงก็อยู่ที่เจ็ดถึงแปดร้อยครับ
เจ็ดถึงแปดร้อยแปดร้อยนี่ได้ประมาณจักโลพี่
ครับ สี่โลครับ
สี่โล
ครับ
รอบเดียวก็คืนทุนแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
น่าสนใจมากเลยนะครับเด้อ
ถ้าเราเลี้ยง
บางช่วงมันจะเป็นบางช่วงนะช่วงนี้
พี่น้อง
เออ
อืม
มันก็ได้มันก็ได้ไม่ถึง ไม่ถึงสี่โลหรอกแต่ถ้าหน้าหน้าที่
อืม
หน้าร้อน
มช่วงที่มันหน้าร้อนหน้าอุณหภูมิที่มันไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ
อืม อืม
อืม
หน้าร้อนหน้าฝนเนี่ย
ครับ
เขาจะออกเยอะเขาจะโตไว
เออ
หน้าร้อนหน้าฝน
ครับ
ใช่เขาจะโตไวเขาจะกินอาหารเก่ง
แต่ แต่ถ้าหน้าหนาวนี่จะ
แต่หน้าหนาวนี่เขาจะซุก
มันจะยากค่อนข้างยาก
กัดกันเอง
จัดกันเองพร้อม
กัดกันเองพร้อม
อืมคือกบตัวนี้เนาะ
ครับเหมือนกบ
อ๋อ
ถึงบอกต้องหารังไข่ใส่เยอะๆไงมันจะได้มีที่หลบภัยเยอะๆมันจะได้รอดอัตรารอดจะ
อ๋อครับครับครับ
หน้าหน้านี้หน้าปราบเซียนเก่งขนาดไหนก็ยาก
เยอะขึ้นนะ เออใช่ นี่แหละตรงนี้แหละครับ
ยาก
ยากช่วงนี้ยาก
ยากมาก
อืม
นี่เขาจะไม่กินไม่อะไรนิ่ง
อืม
แต่หน้าร้อนเขาจะคึกคักมาก
อืม
ครับ
คึกคักจะรีบกินรีบโตรีบอะไรอ่ะ
แต่แต่เทคนิคของพี่ก็คือการเพิ่มเพิ่มให้อ่าที่ลบซ่อนให้มัน
ใช้ได้ทุกวัน
ครับที่หลบซ่อน
เนาะให้มันหลายๆขึ้น
แมนแมน
ที่หลบ
แม่นบ่ครับ
เพิ่มรังไข่เพิ่ม
ภัย
เพิ่มรังไข่เข้าไป
เพิ่มอะไรพวกนี้เนี่ยให้เขาเกาะให้เขากัด
นี่พวกนี้คือทำให้คือเบี่ยงเบนความสนใจไงคือให้มันไปหากัดหาไต่ตอนนี้มันจะได้ไม่กัดกันเองอันนี้ตอนนี้ก็เป็นคือคือมันเป็นอันนี้ของเรานี่ตัวนี้เนาะ
อืม ครับ อืม
ครับส่วนพวกนี้มันก็สามารถซุกเข้าไปอยู่ได้หลบภัยสามารถฟักได้เหมือนกับมันไหมนะที่เขาทำเป็นอะไรมานะก็อะไรนะที่ให้ไหมไปฟักนั่นนี่ลักษณะนี้
ครับ อืม
คือเราประยุกต์ใช้เองเอา ทลายมะพร้าวเนาะ
ครับ
ครับนี่อัตรารอดมันก็จะเยอะมันก็จะซุกลอกซุกอะไรได้ตัวอื่นเข้าไปกัดไม่ได้นะ
ครับ ครับ
ครับตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ครับ แล้วอนาคตถ้าไม่มีตัวนี้นี่ผมว่าตัวนี้สำคัญมากนี่ถ้าถ้าถ้าไม่ผลิตตัวนี้ขึ้นมานะ
อืม ครับ
คนในแง่ดีเนี่ยต้องมองหาตัวนี้แล้วนี่
ครับผมโอ้นี่เด้อครับเด้อ
ครับ นี่ครับ เขาเรียกทลายมะพร้าวใช่ไหมนี่
เคยนี่ยังนี่ เอ่อ
ตัวนี้อะไรนะ
ทาง
เออทางมะพร้าว
ทางไม่ใช่ทาง
ใช่
ไม่ใช่ทาง
ไม่ใช่ทางทางมันก็อีกแบบหนึ่งอันนี้มันเขาเรียกอะไรนะ
เออ
ทลายเลยมันทลาย
ทลายบอก
เออ ทลายมะพร้าว
เออทลาย
เออ
ตัวนี้เนี่ยมันชอบมาชอบเข้าไปอยู่มากตัวนี้ชอบเข้าไปซุกมากคือสมมติถ้าเขาไม่ผลิตตัวนี้ขึ้นมานี่พวกเราต้องหันมาหาตัวนี้แล้วนะจิ้งหรีดเนี่ย
ครับ อืม อืมครับผม
ใช่ ในความคิดผมนะ
ครับ
ตัวนี้นี่ใช่เลยตัวนี้
อ๋อ ครับ
ครับแล้วมันทนด้วยอันนึงเนี่ยโอ้ ได้เป็นหลายปีนะนี่ถ้าเราไม่
ได้หลายปีครับได้หลายปีเออผู้ใดมีก็เก็บไว้นะครับเด้อแต่ผู้ใดอยากจะเลี้ยงนะครับ
ครับครับ ถ้าเรา ครับ ใช่ใช่
เอานะครับเนาะ
ครับ ครับ
ลงทุนสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเลี้ยงรอบเดียวนะครับก็ได้กำไรแล้วนะครับผู้ใดสนใจจิ้งหรีด
ครับ ครับ
นะครับบ่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดสด
ครับจิ้งหรีดสด
เนาะ จิ้งหรีดทอด
ทอดครับ
จิ้งหรีดหนึ่ง
ครับ
งาน
กิโลละสอง
โลละสองร้อยค่ะ
กิโลละสองร้อยสีสดสีทอดสีหนึ่งเราก็ขายสองร้อยผมก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเราคือขายซ้ำกันเอา
ครับ ครับ
เข้ากับคิดค่าค่าหนึ่งอยู่
เขาก็ต้องตีไปเป็นสองร้อยห้าสิบจังสี่นะ
ตีกับ แม่บอค่ะ
มันถึงขนาดนั้น
พอเราก็ลดปริมาณลงแล้วก็เอาสองร้อยเราจะลดปริมาณลงค่าคิดว่าเออหักหักแค่ขีดสองขีดวันนี้ค่าคิดคิดค่าเราทำ
อ่า อ๋อ
จ้า
อ๋อครับ
เอาแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือเกือบเท่าเดิมนะก็หักแค่นิดนึงแค่นั้นครับ
จ้า
<laughs>
หักแค่เราทำนิดๆหน่อยๆแค่นั้นค่ะ
อ่า เออจะคิดเท่าเดิม
ครับ
จ้า
ครับ
อ่าโอเค
แค่ สงสารว่าอยากเอาเปรียบผู้บริโภค
ครับ แล้วไปที่นี่ขี่ขี่มันกะ กระสอบละ หนึ่งร้อยบาท
ครับ
เนาะ
ถ้าถ้ายังไม่แน่นครับไม่ได้ตอน
แบบบ่ได้ร่อน ยี่สิบห้าโลเฮ้ยยี่สิบโลเนาะ
ครับยี่สิบโล
สิบ
ยี่สิบโลแล้วก็แบบร่อนแล้ว
สิบห้ากิโล
สิบห้ากิโล
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเอาพี่อยากสิให้พี่นะครับฝากอีหยังถึงท่านผู้ชมที่อยากเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับผม
ครับ ครับเอาถ้า
ครับ
ใครสนใจนะก็มาศึกษาดูได้ที่ฟาร์มของผมได้เลยนะครับตอนนี้ครับ
ครับ
ผมชื่ออะไรผมชื่อณัฐวุฒิ
แนะนำไปแล้วครับก็ยินดี
แนะนำเหรอ
ครับ
แนะนำทุกขั้นตอนครับ
ครับ
ครับ ท่านไหนสนใจก็
มือใหม่หรือมือมือใหม่หรือมือที่เลี้ยงแล้วไม่ประสบผลสำเร็จเลี้ยงมีปัญหาอะไรถามได้ค่ะ
อ่า อ่า
เบอร์โทรกันหน่อย
เบอร์โทรศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดจ้ะ
ครับ อ่าขออีกเทื่อนึงครับผม
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสองศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ครับผมอ่าโอเคคันผู้ใดอยากเรียนรู้หรือว่าเขามาศึกษาก็สามารถ
ครับ
จ้ะ
ติดต่อที่เบอร์โทรเมื่อกี้ได้เด้อครับเด้อ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับพี่พองครับพี่เอมออนหลายๆนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับผม
ครับ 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 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ